หนูเล็ก ก่อนบ่ายเหนื่อยใจลูกค้าสั่งของเปิดดูตรงปกทุกอย่างแต่ไม่รับลั่นถ้าปฏิเสธอีกจะแช่งแล้วนะวอนเห็นใจแม่ค้าด้วยข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวของแม่ค้าออนไลน์กันค่ะซึ่งถ้าเจอแบบนี้คนเป็นแม่ค้าทั้งท้อและเหนื่อยใจเลยทีเดียวนะคะสำหรับหนูเล็ก ก่อนบ่ายดาราตลกชื่อดังซึ่งทำอาชีพเป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วยล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์เรื่องราวหลังประสบปัญหาลูกค้าสั่งของเปิดดูสินค้าตรงปกทุกอย่างไม่มีอะไรเสียหายแต่ปฏิเสธไม่รับค่ะโดยหนูเล็กได้โพสต์ถึงประเด็นที่เกิดขึ้นระบุนะคะว่าตั้งแต่มีกฎให้ลูกค้าแกะดูของได้และไม่รับได้ลูกค้ารับของแล้วแกะดูโทรสอบถามว่าสินค้าตรงปกไหมลูกค้าบอกว่าตรงปกแต่ไม่รับของเรามีค่าส่งค่ากล่องค่าสติกเกอร์ค่าแพ็คค่ากระดาษหลายค่าเลยลูกค้าทำแบบนี้ได้เหรอแล้วใครจะรับผิดชอบคะเห็นใจแม่ค้าที่ขายของด้วยความตั้งใจและสินค้ามีคุณภาพที่อยากให้ทุกคนได้ของดีราคาจับต้องได้ด้วยเถอะนะคะเหนื่อยนะคะหนูไม่ได้นอนเลยนะคะวันๆเสียใจอะใครที่สั่งของรับของแล้วของไม่ได้เสียหายอะไรตรงปกทุกอย่างแต่ปฏิเสธหนูจะแช่งแล้วนะซึ่งก็มีคนที่ประสบปัญหาเดียวกันเขามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ด้วยอาทิประสบปัญหาเดียวกันเลยค่ะมันจะมีคนหัวหมอเอาของเราไปใช้ก่อนพอไม่ชอบก็ส่งคืนภายในห้าวันงี้ได้เหรอคนขายตายสิคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าจริงมากเลยค่ะต้นทุนหายไปกับคนไม่รับของนี้แหละน่ารำคาญมากคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าอันนี้เกินไปไม่น่ารักเลยคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าพี่ขายของไม่เอาแบบเก็บปลายทางได้ยอดน้อยดีกว่าปวดหัวเคยเก็บปลายทางเจอลูกค้าสั่งของพอของไปไม่ถึงบล็อกเฟซขนส่งโทรหาไม่รับถ้าเห็นของไม่รับจะไม่ว่าเลยแต่สั่งแบบก่อกวนสนุกสนุกเสียเวลาคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่ายกเลิกไม่ต้องมีเก็บปลายทางคนตั้งใจจะซื้อเขายินดีโอนเงินอยู่แล้วขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ